เชื่อว่าหลายคนคงทักเขาเยอะ
ว่า
หรือหลายคนอาจจะแบบอุ๊ยทายทำไมเธออยู่ตรงนี้มันคือทางสามแพร่ง
อ่า
เชื่อว่าหลายคนต้องทักแบบนี้
อืม
มีไหมพี่พีเค
หรือหลายคนแบบมาชี้เมาส์มอยถูกไหมบางคนเมาส์มอยอุ๊ยตายนู่นเนี่ย
มี
ในฐานะเจ้าของบ้านเขาคงจะมีความรู้สึกว่ามันคงแย่แต่ความเป็นจริงฮะต้องบอกแบบนี้
อืม
มุมเฮงของอาจารย์สำหรับบ้านหลังนี้เลยคือตรงจุดนี้แหละบ้านอยู่ในจุดทางสามแพร่งที่รับทรัพย์
อืม
มันมีทางสามแพร่งรับทรัพย์ด้วยเหรอคะ
แน่นอนนะคะแน่นอนเลยทางสามแพร่งต้องบอกนี้หลายคนโดยส่วนใหญ่เข้าใจในมุมที่ ไม่ได้ศึกษาหรือเข้าใจในมุมเดียวอะแต่ความเป็นจริงเนี่ยทุกอย่างต้องมีข้อดีเสมอในโลกใบนี้
อ่า
อืม
ถูกไหมครับพี่พีเค
อืม
ถูก
อืม
ถึงอาจารย์จะไม่สวยแต่ฉันอร่อยอ่ะนี่คือข้อดีเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยต้องบอกมันต้องมีมุมที่อีกมุมที่มันแบบสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกทางสามแพร่งเนี่ยสังเกตดูคือเป็นทางสามแพร่งที่เทลงมาทั้งหมด
อืม อืม อ่าฮะ
อืม
แสดงว่าเวลาเงินไหลลงมาเนี่ยลงมาเจอบ้านหลังนี้รับทรัพย์เต็มๆถูกต้องค่ะ
อ๋อบ้านนี้เหมือนเป็นแอ่ง ไว้รับเงินอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากความสามารถพี่เขาก่อนพี่เขาเป็นคนเก่ง
อ่า ค่ะ
ลองลงมาคือฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้เป็นทางสามแพร่งรับทรัพย์นั้นท่านผู้ชมขาใครกำลังจะซื้อบ้านบางทีมีความรู้สึกว่าเราชอบหลังนี้ทำยังไงแต่ติดทางสามแพร่ง
อืม อ่า
ไม่ต้องกังวลค่ะทางสามแพร่งจริงไม่ได้เลวร้าย
อืม
แต่ตรงนี้เป็นทางสามแพร่งที่ดีเพราะเป็นทางสามแพร่งรับทรัพย์ดูง่ายๆวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่รับทรัพย์จริงเขาจะไม่ดังมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ
ถูกไหมฮะอืย่างที่อาจารย์บอกฮวงจุ้ยเป็นเรื่องรองความชอบเป็นเรื่องหลัก
ม
จริง
แล้วปรับให้เข้าหากันให้ได้